สวัสดีครับวันนี้ก็มีพระที่มาให้ดูกันนะครับอยู่นะสองสามองค์นะครับเป็นพระที่มีคนสอบถามกันมาหลายท่านนะครับวันนี้ก็เลยพเพลินจังหวะด,ดีนะครับมีพระหลายๆองค์พระหลายๆองค์ที่พิมพ์เดียวกันเลี๋ยมาให้ดูนะนะครับสามารถติดตามเพิ่เพเพมเตนะิมได้ะน,นะครับในเพจวุฒลังสิตินะครับเฟซบุ๊กเลยนะมีทั้งสองเพจนะครับวุลังสิตธภาษาไทยกับวุฒลังสิตภาษาอังกฤษนะครับหรือว่าโซนตามกุ้งก,ก็ได้นะครับแล้วนี่คือพระที่เป็นพระที่ผมชอบมาก หนึ่งรุ่นหนึ่งพิมพ์นะครับเป็นพระหลวงปูผูสามชั้นหูติ่งพิมพ์โยกนะครับเป็นพระที่ต้องเรียกว่าเป็นพระดวงใจผมเลยนะครับผมอาจจะไม่ได้ชื่นชอบแสยิสนะครับหรือว่าพิมพ์อื่นๆที่แพงๆนะอย่างเช่นแปรชักแขนกรมแข็งนักสอนนะผมไม่ได้อินนะแต่ว่าผมชอบพระแบบนี้เพราะว่าเป็นพระที่ค่อนข้างจะเป็นพระยุคต้นของท่านนะครับพระยุคต้นท่านจะมีอยู่ถ้าถามส่วนตัวส่วนตัวนะจะมีพิมพโยนะครับ อาจจะมีพิมนอนนะครับเจ็ดชั้นแขนกลมหูติ่งนะครับแต่วันี้ขาองนี้คือพาพิมพ์กันนะนะครับอาจจะมีตัดชิดตัดห่างนะครับตัดแคบตัดห่างเลยก็แล้วแต่นะแต่ว่าเวลาที่เรามีพระแบบนี้หลายหลายองรวมกันนะครับหลายสภาพเลยนะผมว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะได้เปรียบนะครับเพราะว่าเราจะได้ดูพระที่มีความเหมือนถึงแม้ว่าจะตางสภาพตางภาวะกันนะนะครับให้ดูก่อนองแรกนะครับเป็นนะครับ สมเด็จพิมสามชั้นเนี่ยนะครับสามชั้นหูติ่งพิมพโยที่มาของชื่อทําไมชื่อแบบนี้นะครับเดี๋ยวชี้ให้ดูนะครับเริ่มที่หนึ่งคือนะครับพระามีสามชั้นก่อนนะครับขั้นที่หนึ่งนะพระาจะมีสามชั้นก่อนนะครับแล้วก็จะมีลักษณะนะครับที่มีหูติ่งเป็นเนื้อเกินในพิมพ์นะครับอ่านี่เป็นเนื้อเกินในพิมพ์นะนะครับก็เป็นอะไรที่เขาก็เรียกชื่อแบบนี้กันมานานแล้วนะครับเห็นไหคข้อเนื้อ โอเคอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะครับเมื่อกี้นะนี่นะครับเป็นชื่อเขานะหัวติ้งนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็พิมพ์โยนถ้าสังเกยติดีนะพราโยขวานิดนึงถ้าเราฐานถ้าเราฐานเป็นหลักนะครับแบบนี้นะจะเห็นว่านะครับพราโยขวานิดนึงนะครับเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมถ้าเราฐานนี้เป็นหลักตรงนะพระจะโยขวานิดนึงนะครับคราวนี้นะครับพระรุ่นนี้เองนะครับเขาก็มีมีเคล็ดลับในการดูเหมือนกันนะผมจะให้ดูนะว่าดูยังไงนะครับเป็นพระที่เนื้อจับมากๆขออนุญาตฟองก่อนองค์นี้เป็นพระที่เนื้อจับองค์ ลองดูเนื้อก่อนนะครับจะเห็นว่านะครับเนื้อเขาปึกมากนะครับแล้วก็เป็นเนื้อหาโซนที่มีความคล้ายกับวันละขังมากๆนะครับพื้นผิวสัมผัสจะเห็นได้ถึงความเก่าอย่างชัดเจนนะครับไม่ว่าจะเป็นจุดต่างๆร่องรอยต่างๆนะครับตรงนี้คือจุดที่ทำเป็นที่ที่หวังชื่อนะหูติ่งนะครับคือฝั่งหูฝั่งซ้ายของท่านนะครับจะมีขษาะติ่งเนื้อเกินนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือตรงนี้นะครับเป็นติ่งเนื้อเกินนะครับเห็นสองจุดตรงนี้นะตรงฐานกับตรงขานะครับแล้วก็พระ เนี่ยนะครับก็องค์นี้เนื้อจัดมากนะเป็นพาที่เนื้อจัดมากๆนะครับแล้วก็นี่นะครับแล้วก็ให้ดูหลังดูข้างนะหลังเนี่ยนะครับบอกเลยว่าคล้ายครึ่งกับวัละคังมากๆลองดูเนื้อซะกก่อนนะครับเนื้อเนี่ยจัดเหมือนวัละขังนะด้วยความที่นะครับคนส่วนใหญ่จะเข้าใจว่าถ้าบางคุณผมต้องแกล่งวัละคังต้องนุ่มใช่ไหมนะครับอย่างบางคุณพรมจะเป็นอย่างองนี้ผมไม่ดูก่อนนี่องนี้เป็นบางคุณพรมนะครับเนื้อจะแกล่งเดี๋ยวลองส่องให้ดูนะ เนื้อจะแกล่งเนื่องจากเขาลงกรุนะครับแล้วก็ทําให้มีฝ้ากลุมีอุณหภูมิความร้อนนะครับที่ทําให้พระเนี่ยปูนเนี่ยเซฟตัวนะเพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้เนื้อแกร่งนะครับแบบเนี้ยคนก็จะบอกเป็นวันลคังอ่าในขณะเดีวยวกันผมมีไพโองคหนึ่งแบบเดียวกันแต่เนี้เนื้อจะเหมือนบางขุนพรมทำไมผมถึงบอกเือนบางขุนพรมเพราะคนจะบอกว่าเนื้อเหมือนบางขุนพรมเพราะว่าพระแข่งนี่ลองดูเห็นไหมเนื้อคนละแบบนะครับเมื่อกี้จะเป็นลักษณะที่ออกแบบ นุ่มนวลน,นุ่มนวลแห้งๆนะครับองนี้จะเป็นลักษณะแบบเห็นไหมเนื้อจะแกร่งเหมือนกระเบื้อนะครับเหมือนบางของผมจริงๆนะเห็นไหมหลังก็ไม่เหมือนกันนะครับเห็นไหมทั้งสององนะครับองนี้เป็นพาชารุดนะแต่เป็นพาที่ผมเอาไว้ดูเป็นองครูนะจะให้ดูสององเทียบกันนะครับองซ้ายนะครับนุ่มนวลสดใสองค์ขวานะครับจะสังเกตว่าพื้นผิวจะแกร่งไวเห็นได้ชัดนะครับลูกดูยังรู้นะครับว่ามีความแกร่งมีความแข็งนะนะครับอาจจะนะครับเนื่องจากนะครับสภาพสภาวะการใช้ เนื้อหามวลสารจะสังเกตว่าองค์นี้มวลสารไม่ค่อยมีองค์นี้จะมวลสารเยอะนะจะมวลสารเยอะนะไม่มีใครรู้ว่าเกิดไม่มีใครเกิดทันนะไม่มีใครรู้ว่าแบบไหนสร้างก่อนสร้างหลังนะครับอ่านะครับอ่านี่องค์ที่หนึ่งนะครับที่ให้ดูนะนะครับขอองค์ที่สองนะครับองค์นี้องค์ที่สองนะครับหงนี้จัดหนักเขาอีกนะครับยิ่งจัดหนักรับอีกองค์นี้เป็น่าที่เนื้อหาเข้มมากลองดูนะครับเข้มมากนะครับ ผ่านการใช้นะครับผมเช้าใจว่าเพ้านี้น่าจะอยู่ในเรียมโบราณเก่ามานะครับเราจะถักลวดนะนะครับมีคาบแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยคาบแบบนี้ไม่ให้คาบหลุนะครับอาจจะเป็นคาบแบบขอใช้คำว่าขี้ใครกันเนาะนะครับหรือเป็นคาบอะไรก็แล้วแต่นะที่เข้าไปฝังเลยนะนะครับคราวนี้ผมให้ดูโดยรวมนะพิมพ์เนี่ยจะเหมือนกับพิมพ์ออกมากรีนะครับเป็นขนาดเดียวก like so yeah. <number> claro ันนะครับแต่ตันนี้เหมือนจะหนากว่านะนะครับตรงนี <Pixel. S 2> ้เขามีฝนข้างเก่ามานะครับอาจจะไม่ได้ฝนละเป็นรอยตับนะแต่สังเกตว่าเนื้อตรงนี้ค่อนข้างจะนุ่มนวลพอกันนะเป็นสายนุ่มนวลนะ จะไม่ได้แกล่งอย่างมาคุนพรมนะครับจะมีความคล้ายกับวัลลคังนะครับนี่อ่ามีสองให้ดูกันนะโหนะแต่องน,นี้ปึ๊กจริงอ๋อองน,นี้มีลงหลักมาใช่มีองหลักมานะแต่สภาสพสภาวะนะครับลองดูนะครับจะบอกว่าเอาบอกเหมือนวันลลคังก็ไม่ต่างน,นะครับเพราะไทาใสร็ะหลับอยู่นีนะต้องมีคนเข้าใจผิดแล้วกันนะอ่าอีกอง์นึงองค์นี้จะเป็นองค์ที่เหมือนวันลลคังมากที่สุดเพราะพระนะครับเนื้อน,นุ่มมากนะครับแล้วเป็นพาที่ผิวพันจะลุยๆแบบนี้ จะสังเกตว่าส่วนใหญ่เวลาครั้งที่เราเจอนะครับเนื้อจะลุยๆแบบนี้นะถ้าส่วนใหญ่เลยนะเพราะพระนะครับด้วยอายุนะครับการสร้างนะครับราวร้อยกว่าปีนะครับร้อยมันร้อยห้าสิบปีขึ้นไปนะผมว่านะถูกไหมสองพันสี่ร้อยถึงสองพันห้าร้อยนะครับสองพันร้อยกว่านะร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบปีนะครับนี่นะครับก็ลองดูเนื้อนะครับอง์นี้เนื้อจัดมากนะครับเราเป็นผ่าที่พิมพ์เนื้อกันทั้งหมดนะนะครับลองดูเนื้อด้านหน้านะครับเป็นเนื้อแบบขุยๆเยงนี้เขาบขุยๆนะเกิดจากการถูก เขาเรียกอะไรของของเหลวอ่ะเงืออาบน้ํานะครับหรืออะไรก็แล้วแต่นะทําให้พระเนี่ยพื้นผิวเขาหลุดละภาวะละคงังส่วนใหญ่จะเป็นพระแบบนี้อ่าคราวนี้ผมจะให้ดูจุดตายของพระรุ่นนี้ก่อนนะนะครับวิธีการดูนะวิธีการดูง่าย,ายครับพระรุ่นนี้นะครับไม่ว่าจะหนานหรือจะบางก็แล้วแต่นะครับจะสังเกตว่าพระนะครับเขาจะสอบแบบนี้ครับเขาจะโค้งครับตรงน,นี้เป็นจุดที่โค้งที่สุดครับผมค่อยเทียบกันหัวอธิบายดูทีละองนะ นะครับพานนี่นะครับจะเป็นอย่างนี้ลองดูฝั่งนี้ก่อนจะเห็นว่าพานนะครับตรงนี้จะเด่นออกมาข้างนอกนะครับโค้งกลับแล้วก็เด่นทีตรงนี้นะนะครับฝั่งนี้เหมือนกันนะครับสูงต่ําแล้วสูงนะครับเป็นโค้งแบบนี้เป็นเคอร์ฟแบบนี้นี่แบบนี้นะเคอร์ฟแบบนี้แอนลงนะคราวนี้เวลาหักจะหักตรงนี้นะครับังเกตว่าแอนจุดคนละจุดคนละฝั่งนะฝั่งนี้คือจุดที่ต่ำที่สุดนะจุดนี้คือจุดที่ต่ำที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาหักจะหักพาร์ตคอตรงนี้นะครับเพราะเป็นจุดที่อาจจะเปราะบางมากที่สุดนะคครรับาวนี ถามว่าเหมือนกันไหมเดี๋ยวลองให้ดูเปียบเ่ียให้ดูเห็นไหมเหมือนกับม้าสาอมองเลยนี่นะครับเห็นไหมแอนเหมือนกันแต่อันนี้มีซ่อมมาจะเพี้ยนๆพียหน่อยนะเอาอันนี้ดีกว่านะครับจะสังเกตว่าพระนะครับพระพิมพ์เดียวกันนะครับก็ต้องเหมือนกันถูกไหมพระพิมเดียวกันเราเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นนะครับคนส่วนใหญ่นะครับเวลาไปถามแบบผู้ที่รู้มากกว่าเซียนพระเลยก็เล้นะนะพิษพิม ผิดพิมพ์ผิดพิมพ์ผิดพิมพ์เนี่ยคำว่าผิดพิมพ์มันผิดยังไงนะครับเพราะว่าบางครังร <iy ade drinking> ้งนะครับมาดูยังไงมันก็เหมือนนะถูกไหมแต่ว่าคำว่าผิดพิมพ์นะครับคือหมายความว่าสเกลต่อสเกลนะครับไม่เหมือนนะครับเดี๋ยวเนี้ยเป็นสององค์ที่เป็นพิมพ์เดียวกันนะครับจะสังเกตว่าใหญ่เล็กหดกว่ากันนิดนึงนะครับแต่ว่าโดยรวมนะสังเกตตรงนี้เห็นไหมมีเนื้อเกลือเหมือนกันนะครับตรงนี้มีติ่งเหมือนกันตรงนี้มีห้อยพระบาทแบบเหมือนกันนะคิดว้อย่างนั้นนะตรงตรงนี้เหมือนกันนะนะครับซมนะครับ ลักษณะส้มลักษณะความแตกต่างเห็นไหมตรงนี้จะเป็นจุดที่มีความลึกที่สุดเห็นไหมนะครับตรงนี้มีความลึกเห็นไหมมีความลึกเห็นไหมแล้วนี่คือพระที่เป็นพระที่ผมเชื่อว่าเป็นเบอร์หนึ่งของูพูลในใจผมแล้วกันนะพอเป็นพระยุคต้นนะครับแล้วก็เนื้อจัดมากนะผมชอบพระรุ่นนี้มากๆนะครับแล้วก็อยากเปรียบเทียบให้ดูว่านะครับพระนะครับที่เป็นแม่พิมพ์เดียวก,กันนะครับก็เหมือนพระเหรียญนะเนาะบางครั้งเราดูข้างดูขอบใช่ไหมอันนี้ไม่ต้องดูข้างดูขอบนะครับแต่ว่าในแม่พิมพ์เขาจะมีลักษณะเหมือนกันครับนี่ สูงสุดแอนลงยกขึ้นสูงสุดแอนลงยกขึ้นครับเห็นไหมเหมือนกันนะครับนี่นี่คือแม่พิมพ์นะครับเพราะฉะนั้นนะครับไม่ว่าจะหนารหรือบางเนยนะก็ไม่เหมือนก็ก็ไม่ต่างกันเออไม่ว่าจะหนารหรือบางเออ,รรอ,เอ,อก็คือเหมือนกันแหละนะครับคราวนี้พระมีหนามีบางน,นะครับผมจะอธิบายฟังถ้าเป็นพระที่เป็นหลวงปูู่รุ่นใหม่นะหมายถึงว่ารุ่นพวกแปดชั้นแขนหักศอกแขนกลมนะครับหรือว่าใส่หยิดนะพระจะเป็นแม่พิมพ์บังคับในตัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ขอบพวกนี้จะอยู่ในแม่พิมพ์นะครับจะมีขอบเกินนิดหนึ่งตรงนี้นะแต่ถ้าเป็นพระยุคต้นจะสังเกตว่าพานเนี่ยจะหนาเท่าไหร่ก็ได้นะครับเพราะว่าเพราะว่านะพระนะครับเขาอาจจะมีแม่พิมพ์ตื้นอย่างเดียวแบบวัลละครถูกไหมครับคราวนี้เขาจะกดหนาเท่าไหร่ก็ได้นะเหมือนวัลละครพวกนี้เหมือนพวกปากุ่มมวัลละครเนี่ยนะครับสังเกตว่าหนาได้ไม่สิ้นสุดนะครับคราวนี้เปลี่ยนให้ดูองค์นี้คือพิมพ์ใหญ่นะครับที่เป็นแม่พิมพ์วัลละครแต่เป็นพระสองคอนะครับฝากกุบงุผมนะลองดูนะครับว่าพระนะครับมมีควา มีความคล้ายกันนะอ่ามีความคล้ายนะพิมพ์นะครับ <c oughs> ก็ต้องบอกว่าเป็นพระของวงปูพ,พิมพ์เดียวนะที่มีความคล้ายกับพระสมเด็จเอาวัาละครังพิมพ์ใหญ่แลวกันนะเอาวัาละครังพิมพ์ใหญ่แลวกันนะพราะนี้คือแม่พิมพ์วันละครังพิมพ์ใหญ่นะครับลองดูนะครับเห็นไหมมีความเอียงมีความในคล้ายกันมากๆนะครับแล้วก็ลักษณะฐานนะครับอยู่ในระนาบเดียวกันทั้งหมดนะแขนเขินขาเขินทรงเดียวกันเลยนะแตกต่างกันที่ขนาดนิดนึงนะครับวงปูจะมีขนาดเล็กกว่านะครับจะดูผอมๆเปรียกว่านะนะครับแล้วก็ จะสังเกตว่าอย่างพวกนี้สมเด็จพวกนี้เขาก็จะเป็นแม่พิมพ์ตรงนะแต่อางเงี้ยจะเป็นแม่พิมพ์ที่ผมบอกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คืออีกจุดจุดหนึ่งที่สามารถพิจารณาได้นะแล้วนี่คือพระที่ผมแนะนาให้พี่เช่ากันไว้เพราะว่าสมัยก่อนนะครับเคยมีคนเช่าถึงองค์ละสามแสนมาแล้วนะนะครับถ้าเกิดเจอองค์ละเป็นหมื่นนะครับเช่าไปเถอะนะนะครับเช่าไปเถอะนะดีกว่าพระรุ่นดีกว่าพระหลวงปูผูพิมพ์อื่นล้วกันเพราะผมเชื่อว่าพระเนี่ยถ้าคนชอบสมเด็จโตนะครับจะชอบพิมพ์มา้ที่สุดเหมือนผมอ่านะครับเดี๋ ผมมีประมาณนี่ฮะหกองให้ดูนะนะครับอันนี้ก็เป็นพระชรุดนะครับพวกนี้ก็เจอโกดไม่ได้ครับเจอโกดไม่ได้จริงนะเอาไปซ้อมฝาได้นะครับจะสังเกตว่านะครับพระพวกนี้เวลาให้เราดูหลายๆองค์นะครับเราจะเห็นว่ามีความเหมือนในความต่างนะครับตุเนื้อนะครับเห็นไหมเนื้อนี้จะเป็นออกแนวคล้ายๆหนึนุ่มนะครับอมน้ามันน้ํามันหน่อยนะครับองนี้นะครับแต่จะสังเกตว่าพระทุกองคนะครับจะมีตาหนิในพิมพ์ที่แทบจะเหมือนกันเลยลองดูดีๆพอเรามองมุมต่างนะครับจะเห็นสังเกตเลยนะว่าเห็นไหม เห็นขอบล่างไหมมีอะไรเกิดขึ้นนะครับเห็นไหมขอบล่างนะครับลักษณะมันเป็นเนื้อปิ้นแต่ผมเข้าใจว่าริงนี้จริงๆแล้วคือในแม่พิมพ์มากกว่านะครับเห็นไหมสามองเหมือนกันเลยเห็นไหมพอเราวางแบบนี้เราจะเห็นอ้อเรามองมุมตานะปกติเราจะมองแต่ด้านบนเราไม่เคยมองด้านล่างเห็นไหมครับขอบเนี่ยเห็นไหมมีลักษณะเดียวกันทั้งหมดเลยนะแล้วก็จุดนี้คือจุดที่มันเป็นความบังเอิญมากกว่านะอาจจะเป็นแม่พิมพ์หรือความบังเอิญนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จดจำไว้ได้นะครับว่าเวลาเจอพ้าทำไงนะผมเลบอกให้เวลาเจอพารุ่นนี้นะ เอามือรูปแบบนี้นะครับเด็นว้องลงกล้อ Guys, ลงนะนะครับเอามือ offerings offerings shoe, ล,ลูกก่อนตรงนี้สูงตรงนี้โค้งลงแลง้วก็โค้งขึ้นนะครับสูงโค้งลงโค้งขึ้นเห็นไหมสูงโค้งลงโค้งตรงานตรงนี้เป็นท้องล่องเอางี้นะกร่บเขาจะยังไงนะตนี้เป็นท้องล่องนะเอามือลูกก่อนเฮ้ยเป็นไปได้เว้ยใช่ไหมเป็นไปได้เว้ยแล้วมือรูปนี้มันจะเป็นล่องที่เป็นขนาดกันแนวนี้อ่ามีความเป็นไปได้นะครับยกกล้องของพี่หรือว่าพี่ครับอ่าวัดดวงอะไรก็ได้ครับเท่าไหร่ก็ได้ครับตีมาแล้วกันนะ ผมก็ลืมมกล้องมาอะไรเงี้ยก็อาจจะได้ผ่าถูกลงนะนะครับแต่นี่คือเทคนิคนะนะครับแต่ครั้นนี้หนึ่งคือผ่าเกมีนะครับไม่ใช่มีแต่ผ่าแท้นะผ่าเกก็มีนะครับแล้วนี่คือผ่าที่ต้องยอมรับว่าเป็นผ่าที่ดูง่ายแล้วก็เป็นผ่าที่น่าศึกษาครับพิมโยนะครับมีราคาตั้งแต่องละนะถ้าจำรุนะครับสองสามหมื่นบาทเป็นต้นไปนะสวยๆนะครับผมเคยได้ยินราคาที่สูงสุดคือสามแสนบาทนะนะครับแต่ก็อาจจะเป็นแค่บางองค์เท่านั้นนะครับแต่ไม่ใช่ทุกองคนะนะครับแต่ราคาเฉลี่ยทั่วไปก็ อย่สมบสูบรณ์แบบนี้ประมาณ7จ็ดแปดหมื่นบาทนะครับอันนี้ก็ชี้ช่องทางให้ดูนะครับเผื่อชอบนะในขณะที่แปดชั้นแขนกงแขนสอเขาองแล้วแสนกว่าสองแสนกว่า,าแล้วนะใส่ย,ยุ่งละห้าแสนนะครับแต่แบบนี้เป็นคร์ที่ของดีราคาเบาที่เรายังสามารถจะครอบครองได้แล้วก็ราคาไม่แพงจนเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมมาแนะนํหลูมผูพิมพ์นี้นะครับใครชอบนะครับสามารถเรียนรู้เพิ่มเติมได้นะครับในเพจว่งเราสิทธิ์นะครับแล้วก็จะมีพระที่มาอ่า ไลฟ์สดนะทุกวันนะครับทุกวันนะประมาณทุ่มสองทุ่มนะครับเข้ามาดูได้นะถ้าหาไม่เจอค้น Google เลยนะครับพิมพ์อ้วนรังสิตทักเครื่องเจอแน่นอนนะครับเบอร์โทรล้านศ8น8์8ปดสานะครับเบอร์ไลน์ตัว s a u a n 6 6อ่าสอ้วนหกนะ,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 ะมีพาส่งมาขายได้นะครับถ้ามีรุน่นนี้อยากออกเบื่สอส่งมานะครับอ่าหรืออยากเช่าก็ทักไลน์มาก็ได้นะครับอ่าหรือโทรเข้ามาก่อนนะนะครับเบอร์ล้านศ8น8์8ป8สาวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ